จากวิกฤตยางพาราที่มีจำนวนผลผลิตล้นตลาด และราคายางพาราที่ตกต่ำ ทำให้ผลตอบแทนที่เกษตรกรได้รับไม่คุ้มค่า และผู้ประกอบการยังขาดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีการแปรรูปยางพาราเป็นสินค้าขั้นต้น และสินค้าขั้นกลาง สำหรับจำหน่ายในตลาดเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้สูงขึ้น กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยี เล็งเห็นความสำคัญของปัญหายางพาราที่เกิดขึ้นจึงจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การถ่ายทอดเทคโนโลยียางพาราขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี การประชุมครั้งนี้เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านยางพารา ที่สามารถเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน ให้กับผู้ประกอบการและเกษตรกรที่เกี่ยวข้อง ในอุตสาหกรรมยางพารามีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย เกษตรกรผู้ปลูกยาง ผู้รับจ้างกรีดยางพารา ผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชนที่สนใจ จะแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพารา และผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา และผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะมีโอกาสได้รับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับยางพาราตั้งแต่การผลิตวัตถุดิบต้นน้ำ การแปรรูปยางพารา และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จากยางพารา หรือผลิตภัณฑ์ที่มียางพาราเป็นองค์ประกอบ เพื่อเพิ่มมูลค่าและการเพิ่มการใช้ยางพาราในผลิตภัณฑ์ปลายน้ำ ที่จะสามารถรองรับสถานการณ์ยางพาราในปัจจุบัน พร้อมกับโอกาสในการแข่งขันได้ในอนาคตต่อไป นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการ นวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านยางพาราเพื่อคนไทยเผยแพร่องค์ความรู้และแสดงผลงานเทคโนโลยียางพาราของหน่วยงาน ภายในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ อาทิเช่น สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชน และเครือข่ายกระทรวงวิทยาศาสตร์ในภูมิภาค อาทิมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา แผนกวิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี
งานนี้งานนี้เป็นที่น่าภูมิใจว่า เรามีเครือข่ายอย่างเช่นจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็นำผลงานที่คล้ายๆกันก็คือเรื่องของการทำ ทำถนนด้วยยางก็มานำเสนอทำยังไงหรือ มหาวิทยาลัยราชมงคลของสุราษฎร์ธานีก็มีผลงานเรื่องของยาง มหาวิทยาเรื่องวิทยาลัยเทคนิคก็ซึ่งมีการเรียนการสอนตั้งแต่ปวชจนถึงปริญญาตรีเนี่ยก็นำมานำเสนอเรื่องยางว่าสามารถนำ น้ำยางมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาบ้างแต่เราก็ทำให้ให้ชุมชนเหล่านี้ได้มาคุยกันนะครับว่าสถาบันต่างๆเหล่านี้เมื่อมาเห็นผลงานซึ่งกันและกันก็ได้มาคุยว่าอ้าว บางบางบางผลงานนี่ยังไม่ได้มาตรฐานทำไงกรมวิทยาศาสตร์บริการจะเข้าไปช่วยให้เขาได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้นอกจากประชาชนที่เป็นเกษตรกรจะได้ประโยชน์แล้วเนี่ยนักวิจัยเองก็จะได้ประโยชน์ว่าได้ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าจะพัฒนาอะไรเพื่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ในอนาคตครับ